อืม ล้างเลย
ชูเมนชูไว้นะ
<laughs> ว่าจะเจอมันดีกว่า
อลีล่ะ
ไม่เฮาผู้เดียว
ยิ้มน้อยใจแล้วว่าเราเมนจูมัน
ฮะ
สามหน่อยเด้ ขาเห็ดนำเด้
ปิ้งขาเห็นกินกับตำมะฮุ่ง นี่ก็โคเห็นทีมงานกัน สาวซอนสาวซาเฮ้ย มาเลือกจะผ่านเด้อ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามนะครับส้ม วันนี้ก็กอยู่ป่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ซุ่มเฮาก็ย้ายบอนเป็นบอนที่สามแล้วบัดนี้นี่ บอนสุดท้ายบอนที่เฮาละได้มื้อแล้วมื้ออื่นนี่ คืนนี้เฮาก็นอนอยู่นี่ละ แต่ตอนนี้ค่อยก็สิได้ไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเอ็ดยูเอ็ดกินพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เสื้อขาเห็นเมนูเฮามื้อนี้ก็ กับ ตาพานเพิ่นได้เพิ่นได้มานะ
กันในกันนอกกันใน
ก็ได้ตัวนึงเนาะ ตาพานเพิ่นก็ได้ก็ได้ตัวนึง เดี๋ยวเฮาสิไปเอ็ดยูเอ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยไปลัดแรกบ่ตาพาน
อืม กันเล่นก่อน
ส่วนหัวหน้าเพิ่นก็ ไปตั้งแต่ สองสามโมงพุ่นละพี่น้องเอ้ย แต่ตาพานเพิ่นหากนมาสิเลิกแนวใดนะ
นี่เขาไว้ใช่ละกันใน
แม่ตังโมไปแล้วบ่ อยากเอาขึ้นมาตามน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเอ็ดยูเอ็ดกินก่อนบัดนี้ เอาบอกกระเบอร์นี่
เอาเลยเออนี่ มีถ้วยให้จ้ะ
เด้เลยได้
มาเชาะชิ้นหน่อย หมดแล้วมั้ง
พ่อบอกใช่ไหมคะ
จะอีก จะให้ เอ้าหาดกับมือเลยอัน เอาไว้เพิ่ง ไม่ อืม ล้างน้ำบ่
ดัง
พ่อบอกชำนี้นะ ดูเลยเอาอีบอเอาทั่วบองมันบ่เอาทั่วนี้มัน
นี่จ้ะ
ได้กำ
มีได้พาแล้ว
คนละไม้คนละมือ
มีบาหนังเรื่อง
เอา ไปหาไพ่โตนอยู่เชื่อชู
เฮ้ยคนเอามือทับกันนะเฮ้ย
มันต่อไฟเพิ่น มือทับบ่
เยอะเลยฟ้าดิเอ็ดกับปันฟาดปุ
เหี่ยวกัดแล้ว
ครบเอาเป็นนั่นเลย
<laughs> ครบออแล้วก็ค่ายค่ายบ่แม่โก้กล้ากินบ่
ครบเอาเป็นเรื่องมันจังนึง เบิ่งว่าสิครบ
กิน
แม่นั้นดอกพอเสร็จ
เหม็นเหม็นได้เฮ้ยเหม็นเหม็นขาเห็นเนา
แง่
ขอเห็นน้องเพื่อคอยกินหนูมา
เป็นเนานั่นเลย
<laughs> คอยกินหนูอันน้ำอ่ะ
อื้อหือ
หนูมันมีแห้งมาเลย
ชูเหม็นชูไว้นะ
ว่าจะเจอมันดีกว่า
อลีล่ะ
ไม่เอาคนเดียว
ยิ้มน้อยใจแล้วว่าเราเมนจูมัน
ไอ้เพิ่นเลยมาโซนโฮมนะซะซะ
นี่นี่พัก
โอ้
อันแนวเจ้าจะได้ล่ะ
นี่ซะซะมาโซนโฮมพี่น้องเอ้ยเสื้อแกงหน่อไม้ได้นี่
มันพุงน้ำ
มาหุงน้ำได้
อืม
อันผักคือว่าผักยอดมาบบนี่เนาะดอกมาบบเนาะ
อืมกระซอมมัน
อืมกับอันยอดกังแค้นได้
ตำแซ่บๆด้วยชู
มาแกงทีเดียวนี่
เฉพาะหน้าตาม
นี่พี่น้องอัน
เวลาอันกูเถอะ
ตาพานเป็นได้กันในตัวนึงพี่น้องเอ้ยเป็นไปลัดเสา ลัดเสาลัดแรงนะไปตะเว้นนี่พี่น้องเอ้ยเป็นหักมา
รัดเตาโลก
ไปรอด
เป็นมากก็เป็นไปต่ออีกแล้วละ เดี๋ยวเฮาไอ้กินท่าปะนี่เอามาอุ่นคาเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเนี่ย
คาเห็ดในมือแรกก็แห้งมาเลยได้
กินแนวนะ จะลำน้ำ
ประมาณเฮาท่านได้กินเม็ด
ลำมัน
อันมื้อเช้านี่เฮาก็ได้ไก่พี่น้องเอ้ย
ก็น้ำมัน
มันก็ เฮาก็ยังอันจงไปซื้อแกงหน่อไม้อยู่
เรามากินกาแฟมดแล้วกาแฟหัวหน้ามด พนอาบน้ำมือมันบ่นั้นนะ
อืม
อาบน้ำ <laughs> เป็นแมวงอกคัก
อาบน้ำมันคือ
แล้วเฮ้ยอันจังต้มหน่อไม้เนี่ยเนาะ
กินน้ำไม่แล้วกินน้ำไม่แล้วกินกันไหนแล้ว
มันมาจี้รอบสองอีแล้วบนนั้นนะ
กินนี่บิจี้ซ้ำ
คือว่าจะจี้อยู่ห้องนึงนี่นะ
โอ้ยแต่ไผ่มีว่างมันบอกแค่มันเอาไม่ได้
เออจะเลยมาจี้อีรอบใหม่อีก
อืม ยุบน้ำได้ยังได้จี้ได้ อยู่น้ำจี้นะโหนมันมันอันนั้นมันขาวมันเอาไว้ ทางเขาก็บอกเลยเนาะ ไปปิ้งใหญ่กว่าละ แม่เป็นปิ้งใหญ่กว่าละไม่ปิ้งน้อยกว่าละ ปิ้ง เดี๋ยวเอาไปปิ้งนะปิ้งสำลาไว้ทุกคนเลยไม่ได้กินไม่ได้ไม่กินมื้ออื่น ขาวได้มันแพงซื่อ เรียบร้อย เป็นขี้ดินมีได้มันงามทุกคนเลย
นี่พี่น้อง ส่วนกันไหนก็สะพอนปิ้งได้เรียบร้อยแล้วละส่วนหม้อแกงก็เฮาค้างขึ้นละ นี่ ซื้อเครื่องแล้วที่เรียบร้อย ส่วนเกลือแป้งโน่มาคิดค่อยก็ซื้อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นตำไม่ใช่พี่น้องเบิ้งเพราะว่าแม่แตงโมเป็นผู้ตำมาคิดได้ ค่อยเป็นผู้ปรุง เอารอแต่มันฟดแล้วก็ไปเอาคาเห็นมาซื้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ดอนนั่นมีมดงาม อยู่ด่านนั่นเราประจำชนนั่นนะแต่มดงามมีมีนะ
มานบ่ไปละแรงนะ
อืมมานมานเขาก็ได้ก็ ปักง่ายนะ
ในบางในตัวนึง
อืม
พี่น้องส่วนแม่แตงโมก็ตับข้าวเบอร์เสื้อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ส่วนหม้อหน่อไม้เขาเจ้าว่าฟดแล้วก็ไปจัก
ขางไปหึงเลยเนาะ
อืม
มีแตงโมกับยิงอะไรทุกคนยันมันเฮาตา
เอาหม้อเขาก็ฟดละ เดี๋ยวเขาเอา ข้าวเบอร์มาเสื้อก่อนบัดนี้
แกงจะขาเฮ้ย
ตาเดียวแล้วก็พ่อแล้วจะขา
แกงจะไม้ไงจะขา
ไปเลย
ไปสองขา
ไปเลยหัวหน้ามานอยู่บ่
บ่มาน
บ่มาน
อืม
โอ้ยมานอนบอนบ่มานและ
เดี๋ยวมันบ่ฮอดยามมานเด้
พี่เจอกูจะหมออยู่ หืมเฮ้ยตัดช็อตลงนะ
โบ้ง
บุ้งกับมีเอามีเอามา
เอา อ้าวหัวโกม หัวโกมนี่ก็เงานอนละ
ตามมาโบก โคบกับไฟน้ำโบกเอ้า
เออมันมีอยู่เนาะนี่นะ
มันลุยแล้ว ตักน้ำมันก่อน
เชื่อกระเบือกับพักกระเห็นเที่ยวแล้วแหล้วเนาะเขามันโน่
เยอะอืม เออมันเปื่อยพอดีเนาะ
ปวดระบายขาเห็นนะมือนะ
เฮ็ดเช็ดบุก
ซื้อดอกมีพยางอยู่
อืม
บ้างแล้วกินมะไม้ไหน
แม่นแหละนี่แม่อาจารย์
เอาน้ำปลาแดกกระเชื่อแบบนี้นอกก่อน พอบอทำนี้นะ
คือลายๆก็ได้มาถึงโน่
เละโน่แล้ววะ ตามน้ำมัน ฟด
เลยไว้
แล้วซะ
มันมามันไม่ขึ้น
ขาก็ทำดีแป้ง
ผักขาเห็นซื้อแกงหน่อไม้แล้วเนาะ
พาหน่อยเอาพาใหญ่ๆนะพัก
พาใหญ่ใหญ่ตะพา
แกงหน่อไม้ใส่ขาเห็นมื้อนี้คักล่ะ
บอ
มันจะออก มันมัน พอขาเห็นมันมัน
ณถ้วยเขาก็มี
ช่วยอันเดียวสิบ่พอกินแล้ว
อันนี้ก็กระปูที่ค่อยขุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกับหอยเกล็ดจามนุ่ย
ยังไม่ไม่ค่อยยังกันพี่ได้พักพี่ได้ไปรับกระปูเลย <laughs> ปะท้าทายอันพักมาท้ายกระปู
นี่กระปูแดงที่ค่อยจกเอาอยู่ข้างเตาไฟแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ จกมาเสื้อแกงหน่อไม้กับหอยเกล็ดจามนุ่ยเลย ค่ะเห็ด
อ่อนอันนั้นยิกลงบัดนี้
นี่ที่โป่งนี่ ล้างกันน้ำก่อน
คักบัดนี้
นี่ มันจะแซ่บแล้วบาดนี้
ลง
ป้าด
ล้น
แก้ใส่ปลาขะแยงซะ
อยู่น้ำเดียว
ล่นมาจนมีได้
เนาะเต็มเดียวนี่
ฮะ อะไรขึงมอชำนี้นะ
จนจะเต็มหม้อเนาะ
ชิมมือฮะเนย
มาคิดนะพ่อบ่ได้เนาะ
อืมมาคิดเชียนน้อยตำเชื่ออีบ่ มีเพชรนะมาคิด
แกงเขาสุกเรียบร้อยแล้ว กำลังพดล็อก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  เดี๋ยวเพิ่นจะพ่นปรุง
สุดมือเนี่ยเนาะแล้วเดียวแล้วแหละทุกคนเอ้ย
โอ้มือมือของแท้เลยนะ
ของแท้แน่นอนไว้บนไดมีหลายคนเออ
เอามาตำมะฮุ่งก่อน
โอ้ยจะแบกก็ควายโอ้ยจะไปชามันนะ
นี่นะเฮากามา ตักแกงเฮือนทีมงานจะซาไปได้
อุ้ยตาเกี่ยวก็ทราบแล้ว
เพิ่นอันมาเอาของมา
ตักเกอสาวทีมงานบ้านป้าเสื้อกระซ้ำรถ เพราะว่าย่านเขาบีอิ่มหลายคนทีมงานเขา
พอแล้วลายอีลีนะเจ้าอยู่
น้ำมันน้ำมันโอ้ยยังหลายอยู่
แปดคน โอ้ยอันนี้หาคน
เฮ็ดเพื่อแม่แตงโมนี่เพื่อเจ้าก็ตามพอแล้วมันแตงโมเออเพื่อก็สารนะบ่
นี่ อันเฮือนทีมงานนั้นเพิ่น
ตักเอา
อืม
อ่า
แม่อันนั้นนะ
โอ้ยเหนียวดอได้แล้ว
บ่ฟัก เป็นเลิศจ้าซา ดีใจแห้งบ่บัดนี้
เฮ้อหลายอีหลี
และ
มามาจอบซองเถื่ออะไรบ่
และเป้ง
เกรงใจขนาดเลยตาพี่ก้า
มาแกง หน่อไม้
โอ้ยอย่า
ซื้อมือแล้ว
เก่งใจเพื่อแล้วปันเดียวกิน
นะ อืมของกิน
เกรงใจขนาดเลย
อ่ะ
ปันกันกิน
ตามโม
มีถ้าเอาตำหุ่ง
<laughs> เก่งใจกัน
ตำหุ่งแล้วมันนี่ได้ แกงหน่อไม้เนี่ยตำมาหุ่งเนี่ย ปีงไก่เห็นกับ
เอาหลายจำเลยยัดหน่อยๆบ่
ตำหุ่ง
พอบ่
อ๋อ
เมื่อกี้เพิ่นก็บิเละดอก
และลายกระเพชร
แกงหน่อไม้กระซุกแล้วบัดนี้ตำมะฮุ่งต่อทุกคนเลยสะฟองเป็นตำได้
มะนาวใส่แล้วว่ามะนาว
ยัง
เต็มโคกเลยเนาะ
ทำให้
มีแต่แนวใดละ
แน่
ไปเลย
ลืมลืมมะนาว
เจอน้ำลังก็ได้
เข้มลัง เป็นที่เลย
เล่นมา เริ่มมานานอยู่กับตาได้เขาว่าอยู่กับยังบ่เจอไป
พักพักกันบีบเจอ
ครับตอนลืมมะนาวเสื้อบ่เคยเปิ้มันกะ
บ่มันคม
เต็มก็ทิมซื้อแล้วซะ
อืมนี่นี่นะมีน้ำอ่ะ บิเชอร์เม็ดนี้ละ
มันหน้าธรรมชาติดีคุม
ถ้าหมูฮักกะเบิ่งกะมันพอดีเลยก็ยา
เป็นส้มมันยังเสียบ อู้ตานี่ชิมดูอะไร
ไอ้ซิมโบ้งง่ายเนี่ยฮันกินดูได้
หายมันว้าว
ยันยันจะถ่ายเอา
นี่พี่น้องอาหารการกินเขาก็พร้อมที่เรียบร้อยละตำมะฮุ่ง
พอแตงโมเมาแล้วผู้เดียวพู กระแลบกระแลบกระแลบ
ปิ้งขาเห็นแล้วก็โคเห็นแกงหน่อไม้เสื้อเห็นพี่น้องไอ้มีแต่เห็นกับเห็นมานี่นะมามาพี่น้องแซ่บๆนั่นเดียว
อืม
เยอะแบบนี้นะ
อืม
ก็ตาม
แซ่บมั้ง ข้าทั้งแซ่บ อ่ะข้าเห็นมาแม่น ข้าอะไรเนาะแกงให้หันเนาะ
อันนี้แซ่บ
ลงมาดูจะพลาดเถอะ
เอามุมเลิกคอยจะยังดีแต่สีเท่าจ้ะ
กินยังก็
ช่องผู้เสื้อขาตั้งช่อง
กินกับปูป้าก็
อันนั้นกับบูบ้านบ่
อืม
งานกัน สาวโซนสาวซาเฮิรน มาเลือกจะผ่านเด้อ ลายข้าวมันลงมือลายมือเลย
ต้มตำมะฮุ่งเอ๊ะเลยอะ
ก็อิ่มเลยล่ะ
ว้า
ยังเหลือแต่หัวหน้าขมุกขมุมอยู่ กินเยอะแต่ว่านยังลูกแกงไม้ก็
ไปกิน ไปกินเพิ่มมาอย่างอิ่มนะ
ใจแรกกินนะก้อนหมูยุ่ง
มาเลยทุกคนกินข้าว
กินข้าวแต่ซื้อ
แกงหน่อไม้กับ โคเห็ดแน่
เท่าข้าวแล้วก็จกกิน
ปิ้งเห็ดในตำหุ่งแน่ ปลาเดนูมานี่
ก็กินข้าวแรงก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ผ้าเดียวหาอยู่หานอนแล้วค่ำมืดละ ก็ก็สิได้ปิดคลิปก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ตามรับชม คลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าขอขอบใจหลายๆเด้อ